ก็ Yahoo Gamer สวัสดีครับวันนี้ผมโอเคสำหรับเกมที่คุณกำลังรับชมหรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือเกม Minecraft นะครับผมแล้วก็ มาอยู่กับ map ที่ไม่ใช่ map เดิมแล้วก็ หีบเต็มแล้วหีบหนึ่งนะครับผมก็แสดงว่าเปิดมาไม่นานแต่ว่าของมาเยอะนะครับผม เก็บของแป๊บเก็บของแป๊บเก็บของเยอะอยู่ แหม โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้โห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  ขอหน่อยนะ จึบ นะครับผมก็ เรานะครับผมได้สร้าง ห้องบั๊กด้วยนะครับผม นี่ห้องบั๊ก ถามว่าบั๊กทำอะไรนี่ครับนั่นคือจุดที่ผมลงไปแล้วครับ จุดที่ติดไฟนั่นคือจุดที่ลงไปแล้ว แต่จุดที่ยังไม่ได้สำรวจคือ จุด นี้จุดนู้นอีกอุ้ยตรงนู้นมี spawn นี่ว่า มี spawn monster เค เดี๋ยวเราขุดไปก่อนไปต่อเลย เอาลืมไปอุปกรณ์อยู่ด้านบน ไอ้บ้า ไอ้บ้าช่างบ้าไปแล้วอุปกรณ์แม่งอยู่ด้านบนโอ้โหลืมไปได้ไง มา สิ่งที่เราต้องมีนั่นคือ pickaxe แล้วก็นี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อต้องอันนี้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  โอเคครบครันธนูด้วยครับเป็นอาวุธ ซึ่งเป็นอะไรที่กูก็ไม่พกดาบนั่นเอง นาฬิกาคงไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะ โอเค เดี๋ยวไฟกูเอาไปยังวะ ไฟ เอาไป3อันเหรอ โอ้ยไฟเอาไป3อัน ขุดไปเรื่อยๆ โอ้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 ของเยอะไป ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็กลับไปดูที่ห้องบั๊กเหมือนเดิมเดินไปเดินมาครับผม เจาะ อุ้ยเจาะ นี่ <laughs> เห็นไม่เห็นชัดเลย แล้วก็ ตรงไฟนั่นดิ่งลงไปโอเค ถ้าไฟนั้นดิ่งลงไปแล้วก็ไม่เจอนะผมเราก็จะเปลี่ยนเป็นหา โอ้โหมืดทันทีทันใด แม่งมืดพอดีเอ้าเหี้ย <laughs> ใช้ท็อตขุด ตึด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  ติดไฟ ตึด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 ปะปะปะอู้ท้อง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  ท้อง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  ชูขุดไปขุดมาได้เพชรนะ กูนี่อึ้ง นี่เลยดีกว่า ปั๊มแม่งเลย ปั๊มเลย อย่างนี้ต้องถือโอกาสปั๊ม ท็อตอยู่ไหนวะ เจอท็อตละ โอเค ลง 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 <gasps> โห ของเยอะมาก เล่นซะกูแหลกเลย เสียงนี่ถึงกับกลายเป็นหยดน้ำนะครับผม นี่ ให้รู้ว่าของเต็ม ของเต็มเหรอ คุณลงไปอีก งั้นเดี๋ยวเราต้องอันนั้นก่อนครับ เอาของไปเก็บก่อน เพราะแม่งของเยอะไปนะผมมันจะทำให้เราแหลกนะครับผมแล้วก็ขุดไม่สะดวก เราก็ต้องย้อนกลับไปตรงนี้ก่อน เก็บของแป๊บ นี่ของเต็มเลย เต็มล้วนๆด้วยมือเรา โอ้กี่กองแล้ววะเนี่ย แม่สุดยอด แล้วก็เก็บของที่ไม่จำเป็นไว้บนนี้ให้หมดเลย เนี่ยกรวดก็เก็บ หินด้านก็เก็บ แต่พวกไม้พวกนี้นะผมไม่จำเป็นต้องเก็บมาผมเก็บแค่พวกนี้นี่ แล้วก็ดินเก็บ เผื่อเราต้องใช้ แล้วกระดูกนี่คงไม่ต้องใช้หรอกมั้ง แล้วก็กรวดเก็บ แล้วก็ แอปเปิลไม่ต้องเก็บ หินเก็บ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะ warp ไปที่เดิม จุด เก็บ โอเค แล้วก็ warp อันนี้ ดึบ โอเค เก็บของ เนี่ยชีวิต slow life แม่งเร็วขึ้น แต่แม่งของเยอะขึ้นด้วย สงสัยต้องใช้หีบใหม่ซะแล้วล่ะ แม่ดูท่าแล้ว ถ้าจะหนักหนาสาหัสน่าดู โอ้โห ของแม่งโคตรเยอะบอกตรง มา ต่อ ไปต่อกันเลยที่ตรงนี้ โอเค แล้วก็ ดิ่งต่อ เฮ้ย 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 เชื่อ เฮ้ย เชื่อ เฮ้ย เฮียแล้ว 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 ไม่นะ เราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ ลูกเมียเรารออยู่ เอ ฮู้ ฮู้ กูเสียวตลูด กูเสียวตะลูด ตรงนี้คงช่างจะไม่ดีแล้ว กูบินมานี่กันดีกว่า ห้องบัก โอ้โห ดู spawn ไปสักไกลเลยอีดอก spawn กี่ที่อะ ที่เดียวเหรอ โอ้โห เอาเนี่ย ชิบหาย แม่งไม่ชัด นั่นแหละ โอเค เอ้า มึงลงไปข้างล่างเลย โอเค ไม่เห็นอย่างงี้ก็ยังดี เอ๊ะ ขุดแม่งไปข้างล่างนะ อ้าว เหี้ย ชิบหายละ เงี้ยแหละ แล้วก็ตรงนี้ ตรงไปไม่หน่อย ไม่นิดไม่หน่อยนะครับผม ตรงนี้กูก็อุดไว้ก่อน นั่นแหละ แล้วกูก็ติดไฟตรงนี้ ที่เดิม ฉับ นั่นแหละ ขุดลงไป หวังว่ากูจะไม่เจอลาวาแบบเมื่อกี้นะ เล่นซะกูเจ็บปวดเลย กลับไปที่ Survivor เหมือนเดิม เราหมดละ กูก็ว่าแล้ว เจอถ่านพอดี น้ำยาไว้แนวนี้ กระโดดสูงเอาไว้หนีนี่ แล้วก็แผนที่ไม่เกี่ยวอย่าเสือก ต่อไปก็ อาหาร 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 นี่ประหาร โอเค กึบ โอเค ไฟติด นั่นแหละ โอเค พอแค่นี้ นั่นแหละ เฮ้ย นั่นแหละ ทีนี้แหละ ต่อมาข้าก็เสกของสิครับ รออะไร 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 ไหน ข้าพร้อมจะบุก โอ้โห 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 อยากจะบอกว่าโคตรเยอะ โอ้ มีแต่พวกชุดทอง ชุดทอง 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 ทำไรนี่ก่อน นั่นแหละ เกิดไม่ได้แล้วนะพวกมึง นั่นแหละครับ สุดยอด แม่หลักแหลม เฮ้ยนะ ของไม่จำเป็น เอ้ย มึงยังไม่หมด ยังไม่หมด ของไม่จำเป็น นี่ ไม่จำเป็น เฮ้ย ทำไมไอชุดเกราะหนังมันสีอ่อนจังเลยวะ แปลกเนาะ แม่งสีโคตรอ่อน เก็บไว้เถอะ เฮ้ย หรือเก็บไว้ให้น้องดีกว่า เผื่อน้องมาเล่น <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะ มีแต่ถ่าน ชีวิตนี้มีแต่ถ่าน แล้วก็เก็บถ่านเหมือนเดิม ถ่านอีกแล้ว แล้วก็ อะไรที่ไม่สำคัญอะไร แม่ พวกนี้แม่งไม่สำคัญนะครับผม ไม่ต้องไปสนใจมัน เยอะ เสร็จแล้วเราทำไงต่อรู้ไหม กระโดดสิครับ การโดเป็นจิตวิญญาณ มันคือจิตวิญญาณชาวล็อกเอ้ย กูไม่เก็บหินมาทำไม แล้วก็ลูกธนูไปด้วยครับ เนี่ยกระดูกนะครับ ถ่ายมันไม่เกี่ยวมันจะลงมาเอาตอนไหนก็ได้ กระดูกมันเอาไว้ปลูกผักนะครับผมปลูกพืชปลูกผัก แล้วเราก็แอดตรงนี้ไว้นะครับผม เป็นคำว่า spawn mon spawn mon monster เขียนไงวะ monster โอ้เขียนไปเถอะ มันคงจะไม่มีปัญหา นั่นแหละครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้เอ้ย setting ก่อน ลบก่อน เฮ้ยแม่งอันตราย <laughs> แม่งอันตรายจัด โอเค เพื่อเราหลงทางนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เงียบเงียบนั่นแหละครับ สอยล่วง จึบจึบ โอเค ฐานกูไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแถวนี้แร่เยอะจังวะ ห่วงตัวเองไว้ก่อนครับผม วิธีห่วงตัวเองก็คือ การแดกแอปเปิลทองนะครับผมกับการโยน อ้าว อยู่ไหนล่ะ ครบหมดแล้วนี่ว่า การโยนน้ำยามองเห็นตอนกลางคืน ขว้างไป ขว้างไปอ่ะ ไม่มีปัญหา เรื่องขว้างโยนปลาของนี้ต้องให้เป็นระดับหนึ่ง อู้หู เยอะไป เยอะไป ชึบ โอ้ กึบกึบ กลับกลับ กลับกึบ กึบกลับ แล้วกูจะกลับไปกลับมาทำไมวะเนี่ย กูพลิกก็จบเรื่อง เออเนาะ เฮ้ย แมงมุม เฮ้ย แมงมุม เจ้าอยู่ไหน ปีเตอร์บัคเกอร์ ออกมาซะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ คนละเรื่อง อยู่บนหัว แม่ปีเตอร์พาร์เกอร์อยู่บนหัวนะครับผม มันคือปีเตอร์ผักกาดนั่นเอง ไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์ เอ๊ะ ไม่เห็นมีนี่หว่า เนี่ย redstone กลึบ เต็มยัง โอ้ เต็มพอดี ไม่เคยกลับมาก็แล้วกันนะ redstone ข้าจะเก็บเจ้าไว้ในความทรงจำ โอเค แล้วข้าก็จะเก็บส่วนหนึ่งเจ้าไปก่อน แล้วข้าทำไงต่อรู้ไหม ก็ทำลายทางเดินสิครับผม เก็บทางเดินไปทำหอกอะไร อ้าว ก่อน เจอแล้ว กูรำคาญเสียงตั้งนาน เกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลย เฮ้ยเพชร มันไม่ได้เรียกชื่อเพื่อนนะครับผม บอกเห็นเพชร เพชรเป็นสิ่งที่หายากมาก แต่มาเจอ pickaxe กูหน่อยเถอะ จะเป็นอะไรที่เจออย่างเดียวนี่ ถึงกับสบายใจอะไรทีเดียวเชียวนะครับ วิธีเอานั่นก็คือ คนละเอากันละ เนี่ยลงไปที่ต่ำ อู้ทำไมมันไกลยังวะ เฮ้ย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  ก็นึกมันจะกระโดดพุ่งลงมาละ I need you love โอเคเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยอีกเด้อยืน นั่นแหละติดไฟนี่น่ะสวยงาม สวยงาม โอ้โห โอ้โห ถึงกับเก็บไม่หมด ถึงเวลาเสียสละแล้วพวกเจ้า พวกเจ้าจำเป็นต้องเสียสละใครบางคน ซึ่งกูจะเสียสละมึงนั่นเอง ไปเลยไอ้ถัง นะพระถังซัมจั๋ง พระถังซ้ำหยาง โอเค แอดเอาไว้ แอดเอาไว้ ของดี ของดี กูจะเอาถังติดภาพมาด้วยทำไมอยู่เนี่ย โอเค อะไรไม่สำคัญอีก ดินนะ ดิน โอเค ไปเลยเจ้าดิน โอ้ หายไปในลาวา ไหนเดี๋ยวดูดิ เหลืออีกสักกี่ก้อนกัน นี่ กี่ก้อน อุ้ย เผื่อไปตี โอเค ก้อนเดียวเอง เก็บไปเถอะเนาะ แค่ก้อนเดียวเองอะ งั้นเราก็จะเอาปลาทิ้งไปดีไหมอะ เอาอะไรทิ้งดี ไม้สติ๊กเหรอ รู้แล้วอะไร redstone นี่ redstone ทิ้งไปซะ นั่นแหละครับ ทีนี้เราก็ได้ของมาเยอะแล้ว redstone ก็ปล่อยมันทิ้งมันไป เนี่ย หมดพอดีนะครับผม ไป กลับบ้านเฮา กลับบ้าน เดี๋ยว ขอ delete ก่อน โอเค delete ไหม นั่นแหละครับ แล้วก็กลับไปที่บ้านเรา โอ้ ข้าวโต ลูกหลานเจ้านี้ ช่างโตเร็วมาก ของเก็บก่อน นั่นแหละ เติบ เติบ โอเค ชุดเกราะ กูมาตั้งนาน กูยังไม่ได้เก็บชุดเกราะเลยนะ โอ้โห แม่ โอ้โห เสียงวัว นี่ใส่หูฟังอยู่นะผมมันเสียงมันจะได้ชัดครับ ไม่มีอะไรมาก 10โอ้โห24แม่ สุดยอด โอ้ ทองได้มาแค่3เอง อ่ะ10เฮ้ยโอ้โห เพชรเก็บครับ เขาเรียกว่าวิธีเก็บของครับผม เนี่ย ได้ที่ว่างเยอะเลย กับที่ redstone ดีกว่า redstone โอ้โห มืดตื้อ มืดตึ๊บเลย ความมืดช่างน่ากลัวยิ่งนัก นะ โอเค เจอละ นี่ มีที่ไว้เก็บพวกเองเยอะแล้ว ไหน redstone อยู่ตรงไหนอีก หา redstone ต่อดีกว่า อู้ อู้ อู้หู อู้หู เฮ้ยเชี่ย กูไว้ใจแถวนี้ไม่ได้ ชุดเกราะ โอเค ยังดีอยู่ ยังสภาพดีอยู่นะผม นั่นแหละ <gasps> โอ้แถวนี้แม่งไม่ปลอดภัยเว้ย แถวนี้แม่งเถื่อน เฮ้ย ทอง โอเค เราคือนักขุดทอง เราคือนักขุดทองในตำนาน เย่ มีรางรถไฟอยู่แค่ที่เดียว โอ้ โอ้เลย อ้าว เต็มอีกแล้ว ไม่จำเป็นละ อ้าว ทิ้งไป เจ้า creeper โอ้ ทำไมมันใหญ่จังวะ เฮ้ย โอ้โห จามองตาผม เขาเรียกว่าตามองตา เดินเข้าไป แล้วก็ โอ้โห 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 อยากจะบอกว่ากูโชคดีเหลือเกิน ได้ของกลับไปฝากลูกฝากเมียตั้งเยอะ ทำไมข้าช่างโชคดีเหลือเกิน รู้วิธีเก็บของแบบให้ได้เยอะละ อ้าว ทำไมกูไม่คาเป็นก้อนวะ เฮ้ย เขาเอาคาเป็นก้อนไม่ได้เหรอ โห เสียดายมาก กล่องคราฟมาแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำงานนะครับผม อ้าวเงียบเต็มซะก่อน เจ็บ เจ็บตรงนี้ที่หัวใจ เอ้า เหี้ย เนี่ย กูต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปก่อนใช่ไหม ทิ้งเหล็กไปก่อนกันแล้วกัน นั่นแหละ crafting table เอามา เย่ เออ นั่นแหละ ไหน ใครจะมาลองดีกับข้าอีก โอ้ เก็บได้ที่เนี่ย เก็บของได้ตั้งเยอะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ โอ้ ข้อดีครับ มันคือข้อดีของ เกม Minecraft เก็บของแป๊บ ของที่โยนไป พวกเจ้าจะได้อยู่กับข้าตลอดไป ยกเว้นข้าจะเอาไปสร้างอะไรก่อนนะ เนี่ย จะมืดอีกอะ เอ้า เหี้ย น้ำยาหมดเหรอ เออ เออ กูเจ็บ เจ็บ เจ็บจังเลย เฮ้ย potion night vision อ้าว อยู่นี่มา นั่นแหละ เก็บ อ้าว นะ แล้วกูก็เก็บไม่ได้ นั่นแหละครับ เฮ้ย กุลเพีย ไหน อันไหน อันไหน อันไหนที่มัน หลายจำพวก หลายจำพวก ข้าวไง ข้าวไง หลายจำพวก แหม กูทิ้งนี่ไปก่อนกัน ยิงทิ้งเลย ใช้เวลาอยู่กับตรงนี้นานมาก เนี่ย ประหยัดพื้นที่ ประหยัดพื้นที่ นะ เราก็ไปตะลุยต่อ จึบ โลกที่ผจญภัยไปด้วย แค่กล่องครับ แค่กล่องเดียวนะครับ น่า น่า เจอแล้ว เจอแล้ว ไหนวะ ก็ไม่เห็นมีใครเนี่ย เนี่ย ไอ้เจ็ด อย่ากวนมาก รำคาญ เนี่ย ไอ้พวกซอมบี้เนี่ย นิสัยไม่ดีอะผม มันชอบเลอโชว์หน้ากล้อง อย่าไปทำตามนะเด็กๆทั้งหลาย อุ้ย เด็กๆทั้งหลายจงจำไว้ อย่าไปทำตามของแบบนี้เด็ดขาด ไหน โอ้ ยังไม่เต็ม เนี่ย เก็บนี้ก็เต็ม นั่นไง แล้วเราต้องทิ้งของ อุ้ย คุย อุ้ย กูตัวสั่นเลย ตัวสั่นเลย เก็บของแป๊บ โอเค โอ้ย โอ้ย confirm แป๊บ นั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็ กลับไปที่ บ้านเหมือนเดิม ฮู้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 ระเบิดทีกูตัวสั่น อ๋อ แล้วประตูกูหายไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ยตัวสั่น ตัวสั่น นี่เล่นมากี่นาทีเนี่ย เพลงลูกทุ่งมาจากไหน เอ้า ไม่เป็นไร เท่ดี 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 มา ทีนี้ก็เก็บของ แล้วเราก็ต้องรอหีบเปิดนะครับผม ไอ้เหี้ย นั่นแหละ ด่าทีมาเลย แหม่เทพจริงๆ สงสัยเราต้องประหยัดที่แล้ว แต่วันนี้อย่าเพิ่งก่อน จบคลิปก่อนกันนะ ก็ขอจบคลิป ไว้ก่อนนะผมสำหรับตอนนี้ก็เตียงกูหายไปอีกแล้ว แม่งบักกันเยอะจังวะ นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ เม้นใต้คลิปด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เพราะว่า เราลีฟเป็นแล้ว แต่ไม่ได้ลีฟอย่างนั้นนะครับผม หมายความว่าไลฟ์ครับผม แต่ผมเรียกคำว่าลีฟนะครับผม ไม่รู้ทำไมนะครับ ติดจัดนะครับ ก็เลยเรียกคำว่าไลฟ์เป็นลีฟแม่งเลย ง่ายดี ง่ายดี โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับผม